เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sd Gundam Eternal นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดสำหรับผู้เล่นมาใหม่ที่จะมาเล่นวันนี้ หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าที่รู้สึกว่า เฮ้ยครับพี่หมีผมโอ้โหไม่ได้เลือกซาซาบี้ผมเล่น Expert ไม่ผ่านเลยครับพี่ โอ้ผมอินดี้ไปนิดนึงนะพี่นะ เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงตู้ก่อนเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเอา tier ล่าสุดมาแปะให้ดูนะครับว่า จี พี ศูนย์สอง อย่างกาโต้เนี่ยอยู่ tier อะไรนะครับ ผู้เล่นใหม่ตอนนี้เปิดตัวอะไรบ้างใช่ไหมครับเอาติ๊กอันนี้ตามคำแนะนำของหมีเลยนะ ก็เอา จี พี ศูนย์สอง เอาประมาณ สอง ตัวก็ได้ครับ เพราะว่า หนึ่ง ดาวมันจะบวก status ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะ แต่ตอนหนึ่งดาวก็เล่น จี พี ศูนย์สอง เอาไปทำอะไร เอาไปผ่านด่าน Expert ศูนย์ห้า จะเล่นง่ายมากครับ ถ้าเกิดมีนะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหมี <laughs> หมีจัด Justice อ่า เอส อาร์ สามดาว สาม ตัวจบเรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ แต่ถ้ามีก็จะผ่านง่ายกว่าเยอะครับ ย้ำว่าง่ายกว่าเยอะ เพราะนั้นตัวที่ต้องโฟกัสที่จะต้องมีจริงๆใช่ไหมอ่า เดี๋ยวหมีขออนุญาตบอกให้ฟังนะครับ ถ้าเกิดเป็นหมีหมีเล่นนะหมีเอาชาครับ ชาเอาสี่ตัวไปเลย สองหรือสี่ตัวก็ได้ เพราะว่า attack ของพี่ชาจะเยอะที่สุดในเกมเลยนะ คือ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เป็นแซกรุ่นอะไรก็ไม่รู้ยิงแรงกว่าไตฟรีดอมอีกนะครับ แล้วก็โอ้โห ability นี่คือแบบ อืม ค่อนข้างบ้าพาวมากครับ สุดๆอะ Attack อี เอ็กซ์ ของหุ่นชาแดงก็จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยหกสิบ เยอะสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย <laughs> Physical กับ Special ก็อย่าลืมไปหาตัวที่ เอ่อ โดน Physical กับ Special แรงขึ้น Physical โดนแรงขึ้นก็คือนี่อะไรครับ เอ่อ แกนดั้ม จี พี ศูนย์สอง ถ้า อี เอ็กซ์ มันจะโดน Special เอ้ย ไม่ใช่ Physical แรงขึ้นนะครับ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ไปหาตัว beam แรงขึ้นแค่นี้ก็แรงบรรลัยแล้ว ให้พยายามหาชา สองถึงสี่ ตัวครับ แล้วก็ จี พี ศูนย์สอง ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวแล้ว แต่แต่ยานแม่ไม่ต้องนะ ยานแม่ อัน อันนี้เป็นอะไรที่แปลกมากเลย test type นี่ถ้าเกิดหมีจำไม่ผิดก็คือเหมือนประมาณว่าลุงแกเป็นคล้ายๆเหมือน test นักบินกันดั้มอ่ะ เออ ฝึกอบรมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบคุณคนตึงมันก็เลยไม่เข้ามาเลยครับ เห็นปะตัวตึงตรงนี้ก็น่าจะเป็นไอ้นี่ครับ S Gundam แล้วก็ G ควักนะ ตัวอื่นเฉยๆมาก ไม่ work เลยครับ ยานแม่ไม่ต้องไปสนใจเลย ให้ไปใช้ยานแม่ฟรี เอายานแม่ฟรีตัวไหนใช่ไหมครับ นี่เลย ยานแม่ฟรี ทำไปเล่นไปยานแม่ฟรีเจ๋งนะ ยานแม่ฟรีมีแจกครับนี่เลย สามารถใช้ใส่ จี พี ศูนย์สอง ก็ได้ครับ แล้วก็เอ่อชาก็ได้นะครับ ยานแม่ฟรีอีกลำหนึ่งไหนนะ อ่ะลำนี้ครับ อ่า แล้วก็น้องผู้หญิง ลำนี้แหละครับ เนี่ยเพื่อนๆเลือกเอาเลย ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วอะ ส่วนใหญ่ละยานนี้มันใส่ได้แทบทุกอย่างทุกแทบทุกตัวอยู่แล้วอะไอ้พวกตัวแจกฟรีอะแต่ว่าพลังบวกน้อยนะ แต่ว่าเอาไปใช้งานได้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปลองดูแล้วกัน การแจกฟรีมันเยอะนะครับ อ่าแล้วก็คำถามยอดฮิตก็คือพี่ครับ มันจะมีตู้หนึ่งเริ่มมาให้เลือก มันจะมีการันตีเลือกหนึ่งตัวเลือกซาซาบี้ครับ อันนี้หมีย้ำแล้วนะ แต่ถ้าจะอินดี้เลือกตัวไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆหมีก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> เนี่ยครับมีหลายคนเลือกอินดี้แล้วก็ไปบ่นซาซาบี้ไม่มีเล่น Expert หนึ่งไม่ผ่านครับ คือขออนุญาตบอกก่อนซาซาบี้ทำไมถึงให้เลือกใช่ไหมเพราะว่าข้อแรกคือพี่ชาค่อนข้างเก่งมากครับ เป็นนักบินที่แบบ เอ่อยิงตายสามเป้าต่อหนึ่ง turn แล้วก็มี Attack Burst มียิงไกลก็ค่อนข้างแบบ สมดุลมาก ดาวหางสีแดงแน่นอนอยู่แล้วต้องไม่กระจอกแล้วนะครับ แต่แต่หมีจะบอกว่าดาวหางสีแดงเวอร์ชั่นตัวใหม่เก่งกว่าวะ ก็อย่างที่บอกละเกมนี้ตัวเก่ามันก็สู้ตัวใหม่ไม่ได้เลยครับเนี่ยชาดาวหางสีแดง ถ้ามีถ้านับกันจริงๆอ่ะหมีว่าตัวนี้เก่งกว่า เพราะว่า skill แม่งโคตรเวอร์เลยเพื่อนๆดูดิ Attack Burst มี boost แรงด้วยนะ แต่ว่ามีหลบด้วย โอ้โห แบบครบเครื่อง สมกับที่ดาวหางสีแดงนะครับเนี่ย Awake level สี่ด้วยมีเดลเลเวลสิบสาม อันนี้ต้องมีตามเงื่อนไขเลยครับ จะขับได้อย่างเดียวก็คือแซกแดงอย่างเดียวนะ ไปขับตัวอื่นไม่ได้ครับบางทีเพื่อนๆอาจจะไปใส่ตรงนี้ไม่ได้ มันจะต้อง and นะคำว่า and คือต้องมีสองค่าครับ มันไม่ใช่ or ถูกไหมคำว่า and ก็ and ก็คือว่าเราจะต้องมีสองค่าครับ เพราะฉะนั้นการที่จะขับได้หุ่นที่มีประสิทธิภาพก็คือแซกกันดั้มอย่างเดียว ของหุ่นของเขาเองนั่นแหละอ่ะแค่นี้ครับ ซาซาบี้ใช้ทำอะไรใช่ไหมครับเผื่อใครเอ่อพลาดไปแล้วก็เล่นใหม่ก็ได้ครับ มันก็ไม่ได้อะไรมาก นี่ใช้ด่านนี้หนึ่งด่าน ด่านนี้ใช้ปะวะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หลายเกมหมีก็หมีก็มึนๆเหมือนกันนะทุกทุกวันนี้ไม่น่าจะจะจำได้ว่าใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะแล้วก็ไปในส่วน Expert ห้า โอ้โหมีจะบอกว่า Expert ห้า ซาซาบี้คือตัวแบกหลังหักเลยครับ เป็น damage แรงที่สุด เพราะนั้นควรเลือกครับ ไม่งั้นผ่านยาก เลือกไปเถอะดาวหางสีแดงไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแต่อย่างใดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน tier เดี๋ยวพูดถึงตัวละครเออหุ่นยนต์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ จี พี ศูนย์สอง ตอนนี้เป็น rank อะไรใช่ไหมครับ จี พี ศูนย์สอง อยู่ที่ไหนเอ่ยอ่ะเนี่ยครับมาแล้ว rank ของต่างชาตินะครับ อ่ะเป็น rank tier เอส เอส เลยเหมือนเหมือนรู้สึกว่าเขาจะให้ชาแดงเป็น เอส เอส ตามที่หมีบอกเลยครับ ส่วน จี พี ศูนย์สอง เอาแค่ตัวถึงสองตัวก็พอครับ เพราะว่าหนึ่งดาวมันจะบวก status ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยตัว map ก็ คือต้องบอกว่ากาโต้เก่งมากคนขับมาหุ่นก็ดีมันมันเป็นหุ่นที่ยิง map ดีสุดในเกมแล้วอะถ้ามีก็เหมือนการันตีผ่าน ศูนย์ห้า อยู่แล้วครับ แล้วก็แซกแดงของชาตอนนี้ยิงแรงสุดในเกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดหุ่นแล้วเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงคนขับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน tier เอส เอส ตอนนี้นะครับ เห็นไหมซาซาบิก็ยังจัด เอส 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 Strike Freedom เอ่อเซต้ากันดั้มเอ็กเซียเอ็กเซียนี่ไม่ควร เอส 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 นะ ถ้าถามหมีแล้วก็พิชา เอ็กเซียต้องตกไป เอส เอส นะครับ แล้วก็คอสโบนตัวพวกนี้หมีใช้มาหมดแล้วก็กล้าพูดได้เลยว่าเก่งจริงครับ ถ้าเป็น เอส เอส อ่ะ เอ่อถ้าจะเอาแบบเล่นง่ายๆจริงๆนะ ถ้าเกิดยุคนี้นะหมีแนะนำให้ไปซื้อ ไอ ดี ดีกว่าครับ เพราะว่า Strike Freedom กับลักไปแล้ว Strike Freedom ก็คือตัวเนี้ยครับ นี่หมีบอกเลยนะ เป็นเป็นตัวที่แบกหลังหักสุดๆเลย เดี๋ยวหมีบอกให้นะ Strike Freedom แบกอะไรบ้างใช่ปะ ถ้าเป็นซากุชาอาจจะลงไม่ได้หลายด่านครับ นี่ เอ่อ ลง Strike Freedom ลงโนสองโนสามครับ แล้วก็โนสี่ลงสามโน คือบอกบอกเลยนะมี Strike Freedom นี่คือผ่านง่ายมากครับจำมันมันเป็นตัวที่แบบ เอ่อถ้าเกิดถ้าเกิดสมมุติให้ tier หมีจริงๆอ่ะหมีให้ Strike Freedom เอส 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 สี่ตัวเลย สำหรับหมีนะ แล้วก็อีกตัวนึงถ้าจะให้จริงๆให้ซาซาบิแต่ซาซาบิอาจจะให้ S แค่สามตัวเพราะว่ามันยิงเบากว่า เซต้านี่หมีบอกเลยนะ ไม่ควร เอส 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 เลย ความรู้สึกที่หมีเล่นอาจจะศูนย์ดาวด้วยแหละ มันไม่ได้แบบแรงอ่ะ แล้วมันเข้าระยะคือเวลาเข้าไปชนถ้าไปเจอตัวแบบ damage แรงๆอ่ะมันมันหงายเองนะ ถ้าเกิดเป็นตัวสามดาวก็โอเคอยู่ แต่ หมีมองว่าไซฟิดอมใช้งานดีกว่า เพราะว่าถ้า อี เอ็กซ์ ของไซฟิดอมยิ่งยิงไกล ยิ่งแรงครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนบีบให้ไซฟิดอมไปยิงไกลๆอยู่แล้ว มันจะไม่ค่อยโดนบอส มันมันดีกว่า ในความรู้สึกของหมีนะ อืม โอเค ตามนี้ เอ่อคอสโบน เอส เอส ถูกแล้ว เป็นตัวผ่าน Expert หนึ่งที่ดีที่สุดเลยมั้งต้นๆเลยนะครับ ก็ตามนี้เลยเนี่ย ตาม tier ที่เขาบอกถือว่าจัดมาช่องข้างใช้ได้แล้ว แต่นี่มีอยากจะติดนิดนึงแอเรียลอ่ะแอเรียลกับฟรีดอมใช่ไหมแอเรียลไม่ควร S แอเรียลต้องไปควร เอส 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 ถ้าคนใช้จริงจะรู้แอเรียลอ่ะมันยิงแรงมาก พูดถึงนะมันเป็นตัว sup ที่ยิงแรงสุดในเกมแล้วว่าแอเรียลอ่ะเถอะให้ดูนะหมีปั้นจริงสองดาว นี่ยิงที่เป็นแสนนะ แล้วก็ พี วี พี โคตรเทพแอเรียลอ่ะ พี วี อี ก็เก่งครับ เอาไปลงคู่กับฟรีดอมแล้วก็ไซฟรีดอมนี่แบบโอ้โหพระเจ้าอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนเอ่อตัว เอส เอส อาร์ นะครับ อ่ะตัว เอส อาร์ นะครับฟึบนี่ อันนี้คือหุ่นแจกหรือว่าหุ่นที่ทำได้นะครับ ก็แน่นอนว่า G ควักแล้วก็เลกันดั้มยืนหนึ่งแน่นอน แล้วก็เซต้ากับซูคิเพราะว่าเซต้ากับซูคิสามารถลงได้หลายซีรีส์มากครับ เป็นตัวที่ทำคุ้มมาก แล้วก็กันดั้มเอ็แล้วก็กันดั้มแดง ยู แอล ที เซต้าตัวนี้ก็ลดเกราะถึง สามสิบห้า ดีมาก ก็ตามนี้เลยครับ เผื่อใครกำลังจะหา เออ แต่ถ้ามีตินิดนึงนะกันดั้มแอเรียลรีบิวไม่ควร S ครับ กันดั้มรีบิวแอเรียเนี่ยแอเรียลเนี่ยมีต้อง <laughs> มีควร เอส เอส มันยิงแรงมากครับตัวเนี้ย เออบางคนอาจจะไม่รู้ไง มีแนะนำนะ มีใช้ที่ยิงบอสที่เจ็ดแปดหมื่นน่าจะเป็นตัวที่แรงแรงสุดใน เอส เอส อาร์ แล้วด้วยซ้ำตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ยไม่ควรแรง S แรง S ต้อง เอส เอส มีจะบอกว่าแรงกว่า G ควักโอ้โห เยอะมาก แต่คนอาจจะไม่รู้ไงแค่นั้นแหละ ลองไปดู Expert ที่หมีใช้ก็ได้ครับ ยิงบอสแบบหกเจ็ดหมื่นอะแถมยิงไกลด้วย แล้วท่าแม่งโคตรสวย แรงกว่า G ควักเยอะอะถ้าถามหมีอะแอเรียลตัวเนี้ย แต่คนไม่ค่อยรู้นะ ก็ขออนุญาตบอกสักนิดนึงแล้วกัน มันควร เอส เอส <laughs> จาก skill damage มันหลายๆอย่างแล้วมันควร เอส เอส ครับ ด้วยประการทั้งปวงเลย อ่ะ ต่อไปเป็นตัวที่เอ่อ เอส เอส อาร์ ที่เปิดตู้นะครับ ก็จะมีในส่วนแน่นอนเลย S Gundam นี่ยืนหนึ่ง S Gundam เป็นตัวละครที่ทำให้คุ้มมาก ถ้าคนที่ทำจะรู้เลยครับว่ามันลง โอ้โห เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีภาพไปนะ ตัวที่คุ้มที่สุดในจักรวาลกันดั้มเลยว่า ลง Expert หนึ่ง ลง Expert สาม ลง Expert สี่ สาม Expert ครับ ถือว่าโคตรคุ้ม มหาปลัยเลยไอ้กันดั้มทำไปเลย เลเวลร้อย อ่ะจีมินัสศูนย์หนึ่งยิงแรงแต่ว่าจีมินัสค่อนข้างหายากหมีมีแค่สองตัวแต่ว่าใส่เฟืองทองยัดได้นะครับ เออ rank A เป็นในส่วนกันดั้มขาวเอออันนี้โอเค ถ้าถ้าถ้าเอาชาใส่มันจะแทงได้สองรอบค่อนข้างดีมากครับ เออความเสี่ยงส่วนตัวมีเออซอสคารามิตี้คนไม่ใช้คนคนไม่รู้ว่ามันเก่งแต่มันตีแรงมากครับมีใช้ทีม เอส เอส อาร์ ผ่าน Expert ศูนย์สาม กับศูนย์สองด้วยตัวนี้แหละครับ ลองไปลองไปใช้ดูโหตีโคตรแรงเลย อ๋อ อ๋อตัวอื่นก็ตามนี้เลยครับ ถูกแล้วไม่ผิดไม่ผิด อ่ะอันนี้จบไปในส่วนหุ่นยนต์ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงนักบินกันดีกว่าครับ นักบินนักบินนักบิน อ่ะนักบินขอรวมไปเลยนะครับ กาโต้ตัวใหม่ตอนนี้อยู่ เอ เอส ซีล็อกโค เอ เอส เป็นตัวซับท่านเทพครับ ชา คีระนี่สองภาคเลย อาซึนะ โอ้แล้วก็โซเลต้าจังนี่ เอ เอส จะถูกแล้ว ทุกตัว เอ เอส อืม จะมีดูก่อนนะ แรง เอส เอส หรอ เออ คามิวเอาจริงแม่งไม่ได้เก่งเลย <laughs> เด้งเลือดนี่หมีจะบอกว่าทุกครั้งที่หมีไปชนบอสเนี่ยหมีไม่เคยมันรอดมันมันไม่เคยรอดกลับมาเด้งเลือดเลยอะคามิวอะ เฮ้ยแต่ทำไมชาชาตัวใหม่ได้ เอส เอส ฮะ เฮ้ยชาตัวใหม่ได้ เอส เอส ได้ยังไงวะมีถามนิดนึงดิ คือ skill แม่งโคตรโกงอะน่าจะเป็นตัวสายโจมตีที่โกงที่สุดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ชานะ ทำไมชาดาวหางสีแดงถึงมาอยู่ตรงนี้หมีไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้นกับพี่ชา พี่ชากด เอส เอส เลย ดู skill มันคือเพียบพร้อมด้วยการลบหมดทุกอย่างมีทั้งหลบ อันนี้เป็นไอ้นี่นิวไท อืม หมีคิดว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องไอ้นี่มากกว่า skill อี เอ็กซ์ มันต้องต้องมันมันก็เหมือนต้องขับแซกแดงอะเห็นไหมเนี่ย ซึ่งปกติเราก็เปิดตู้เราก็ได้คนขับอยู่แล้วป่ะเออหมีว่ามันควรจะ S S S นะ เพราะว่าไอตัวที่มียิงไกลแล้วมีหลบแล้วก็ Attack Burst มีแค่ตัวเดียวคือเขาเนี่ย คือว่าโคตรโกง เออ จิล็อกโคทุกตัวอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ถูกหมดครับอันนี้หมีไม่เถียงเลยทุกอย่างเป๊ะ อัสลันได้ S อัสลันเหรออัสลันมันมันเป็นมันมีปัญหาอย่างหนึ่งมันเหมือนแทงโจมตีมันแทงได้แค่รอบเดียวนี่แหละถ้ามันแทงสองรอบน่าจะติด เอส เอส แต่ถ้าเกิดเป็น tier พี วี พี อ่ะมีให้อัสลัน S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  เลยนะถ้าเป็น พี วี พี แม่งโคตรเก่ง คือจัตติกเนี่ยถ้าไปลงกับลักอะยานยานแม่ลักอะแบบเออ def def สักสองหมื่นกว่า คือใครยิงมาเตรียมตัวตายได้เลยอัสลันมันตบมันปาเครื่องบินใส่หกเจ็ดหมื่นนะครับคือแลกได้ทั้งกองทัพอะอัสลันบอก อืมก็ถูกครับทุกตัวถูกตามนี้เลยตามนี้แหละ คนขับนี่มีมีอาจจะเถียงเรื่องชาชาไม่ควรอยู่ เอส เอส ควร เอส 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 อืม อ่ะทีนี้จบไปส่วนคนขับต่อไปเป็นส่วนยานบินสุดท้ายแล้วนะครับ ยานแม่ยานแม่ขออภัยอ่ะยานแม่เออ <laughs> ยานแม่มาใหม่สองอันอยู่ บี บี คือแท็กมันกากมากเลยอ่ะไม่มันมันไม่ work จริงครับไม่ work จริง อ่ะต่อไปเป็นในส่วนยานแม่เทพตลอดกาลก็คือยานรักกับทีฟ้าแล้วก็เออเบโทชิก้าซึ่งหมีมีนะครับอันนี้เดี๋ยวหมีบอกจากประสบการณ์หมีเลยนะเผื่อใครจะมาเล่นนะครับตอนนี้ยานแม่ที่ถามถ้าเกิดมีให้ เอส เอส เลยใช่ป่ะคือยานรักครับแต่ว่ามันเป็น limited ที่ออกไปแล้วเพื่อนๆก็จะไม่สามารถเปิดได้ตอนนี้ One Shot Killer คือทีมที่เก่งที่สุดทั้ง พี วี พี ทั้ง พี วี อี คือพระเจ้าที่สุดแล้วครับเพราะนั้นถ้าเกิดแต่ว่ามันไปแล้วไงถูกป่ะถ้าเกิดเพื่อนๆที่คิดว่าอยากจะไปเล่นจริงจังหมีแนะนำนะให้ให้ไปรับ ไอ ดี เถอะสามร้อย ห้าร้อยบาทเองสไตล์ตัวที่ตัวที่ต้องเอาใช่ป่ะสไตล์ฟรีดอมสามดาวแล้วก็จัตติกสองดาวสามดาวก็ได้แล้วก็เป็นในส่วนรักคายยานแม่จะหนึ่งดาวสามดาวได้หมดเลยครับถ้าสามดาวจะบวก status ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันบวกเยอะสุดในเกมแล้วบวกเยอะมากสไตล์ฟรีดอมยิงที สามสี่ แสนน่ะคือแบบ มันเป็นตัวที่โกงที่สุดแล้วแล้วก็ skill ของยานแม่กดแล้วเด้งเลือดครับเป็นอะไรที่หายาก ถ้าถ้าเทียบระหว่างยานรักกับทีฟ้าทีฟ้าสู้ไม่ได้ครับทีฟ้า ยานทีฟ้าก็คือ drop ลงมานิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเด้ง อี เอ็น พี วี พี โคตรเสียเปรียบ ยานที่ดีใน พี วี พี ควรเด้งเลือดครับแล้วก็จะด่านด่านหลังๆหมีว่าควรเด้งเลือดเหมือนกันเพราะว่าบางทีมันยิงเราเกือบตายอย่างเงี้ยแล้วเด้งเลือดมันก็แบบทำให้เรายืนได้อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแต่อย่างที่บอกไง ลักมัน limited ทีฟ้าตัวธรรมดามึงไปเทียบกันก็ไม่ได้นะครับอ่ะต่อไปยานหนึ่งเบโทชิก้าตอนนี้ก็ทำทีมของภาค ยู ซี ก็ยังเป็นรองอยู่นะ เป็นรอง one shot แต่ก็คือเก่งระดับหนึ่งครับ เพราะว่ามีตัวชูโรงอย่างซาซาบี้นิวแกนดัมแล้วก็คามิวเซตาแล้วก็แกนดัมสีฟ้าในการในในเป็นตัวแบกนะครับ ขาดตัวลบ def ใช่ไหมใช้แกนดัมแดงก็ได้ครับ ยู แอล ที ลบ def สามห้าแล้วก็มีจีควากับเลกันดัมช่วยถามถามว่าเก่งไหมถือว่าเก่งรองลงมาจาก one shot ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะเรียบร้อยครับ tier ทุกอย่างก็อันนี้มีเห็นด้วยเลยกับยานแม่ อาจจะมีนักบินที่หมีไม่ค่อยเห็นด้วยอย่างชา ชามันควร เอ็น เอส เอ็น นะสัก skill มันอะอืมอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตสรุปนะครับสำหรับผู้เล่นที่จะมาเล่นก็เอาพยายามเอา จี บี ศูนย์สอง ให้ได้สักตัวสองตัว แต่ตัวที่เพื่อนๆควรจะต้องรีหาจริงๆก็คือพี่ชาครับ พยายามเปิดชาเนี่ยให้ได้สักสองถึงสี่ตัวครับ ถ้าจะเริ่มเล่นจริงๆตอนนี้เอาสี่ไปเลยก็ได้ครับ จะได้สามดาวมันแบกแบบสบายเลย แล้วก็มีกาโต้ยิงแมปโอ้โหยิงตายหมดอะด่านเดิน แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องยานแม่นิดนึงนะ เพราะว่ามัน <laughs> มันไม่ได้ match กันเลยอะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่แบบว่ามีเงินคุณทรัพย์เช่ามีแนะนำให้ไปรับ ไอ ดี ดีกว่า ถ้าทำหมี แต่การใช้งาน One Shot Killer มันลงได้หลายด่าน หลายด่านมากครับ มันคุ้ม ถ้าจะรับใช่ไหมอันนี้พูดถึงเสียเงินใช่ไหมไซฟิดอมสามดาวอย่างเดียว เพราะว่าไม่มีตู้ limited วนกลับมานะครับ ตอนนี้อาจจะอนาคตอาจจะกลับแต่ตอนนี้ยังแน่นอน แล้วก็อย่างหนึ่งที่ควรจะต้องโฟกัสใช่ไหมครับ ก็คืออ่ะอ่ะขอ unit อีกตัวหนึ่ง ถ้าจะรับใช่ป่ะ เอาจัตติกครับ เอาไว้ พี วี พี อย่างน้อยต้องมีสักตัวสองตัวมันได้เปรียบ คนมีกับไม่มีคือจะรู้เลยว่า พี วี พี ต่างครับ มีใช้คำว่าต่างนะ คนมีเอาเอาง่ายๆตักติกนี่คือตัวแบบ พี วี พี ขั้นเทพเลย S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  ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดจะรับก็อย่าลืมดูยานแม่รักครับ ยานแม่รัก จะรับทั้งทีเอาสองถึงสามดาวไปเลย แต่ถามว่าศูนย์ดาวเล่นไหมเล่นได้ครับหมีก็ศูนย์ดาวก็เล่นได้ แต่แต่แต่มันจะไม่สามารถเพิ่มดาวได้ไง เพื่อนๆก็รับทั้งทีก็เอาเถอะไตวินอมสามดาวบวกรักจบเลย เรามีของมีจัสติกสักตัวหนึ่งสบาย ตัวอื่นหาตัวอื่นหาในเกมได้ครับ แต่ไอสองตัวนี้หาไม่ได้แล้วเออไซฟิดอมกับยานแม่รักหาไม่ได้ แต่ว่าจัสติกถ้าเราเปิดตู้ limited มีโอกาสออกครับ มีโอกาสออกแต่ค่อนข้างตึงอยู่ประมาณนี้อ่ามีสรุปทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับสำหรับ tier แล้วก็ผู้เล่นใหม่ เปิดตัวไหนรับอะไร อย่าลืมไปอย่าลืมตู้ตู้เลือกเอาซาซาบี้นะ แต่ถ้าอินดี้ก็ไม่ได้ว่ากัน แต่มีก็คือมีเตือนแล้วถูกปะถ้าจะรับ ไอ ดี ก็อย่างที่บอกเอาไซฟิดอมสามดาวบวกยานแม่รักจัตติก คืออย่างที่หมีบอกครับไซฟิดอมมันคือหุ่นที่อเนกประสงค์สุดแล้วอะเออ มันคือหุ่นยิงไกลที่เอาตัวรอดดีที่สุดแล้ว แล้วก็ยิงโคตรแรง ยิงแรงมากยิงไกล คือหมีว่ามันครบเครื่องที่สุดแล้วอะคือถ้าเรามีสามดาวนี่มันการันตีผ่านด่านแบบง่ายสุดแล้วอะสำหรับหมีนะ คนอื่นหมีไม่รู้นะ แต่ว่าอันเนี้ย คือแล้วก็อย่างที่บอกมามันลงสอง สาม สี่ คือการันตีผ่านแน่นอน ถ้ามีไซฟิดอมอะร้อยเปอร์เซ็นต์ ด่านอื่นก็ผ่านถ้าสไตล์ฟีนอมลงได้ พวกแท็กซีดมันเยอะครับ พวกพวกด่านซีดอะประมาณนี้ อ้าวมีสรุปเรียบร้อยนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าให้เลือกระหว่าง จี บี ศูนย์ สอง สาม ดาวกับดาวหางสีแดง สาม ดาวเอาชา สาม ดาวครับ เพราะมันแรงกว่าเยอะ คือยังไงมันก็เป็นสาย sup มันไม่มีทางแรงกว่าตัวสายโจมตีได้อยู่แล้วครับ แต่ข้อดีของ จี บี ศูนย์ สอง ก็คือการมีท่า map ที่ยิงแบบมโหฬารอ่ะ ยิงทีเดียวตายเป็นสิบอ่ะ อันนี้คือดี แต่เราก็ควรจะเก็บไว้สักตัวหนึ่งประมาณนี้นะครับ เอาเผื่อผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าไปแบบเอออินดี้ไปแล้ว ผมไม่มีหุ่นครับพี่หมีเอาไงดี หรือเป็นผู้เล่นใหม่เฮ้ยผมเสียเงินสักห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าถ้าทำหมีจากใจเลยนะ สมัยตอนที่หมีเล่นโอ้โหหมีได้สไตล์ฟินอมสามดาวหมีเสียไปสองพันบาทได้มั้งโอ้ ถ้าเกิดให้เทียบไปซื้อ ไอ ดี นะ ซื้อ ไอ ดี คุ้มกว่าร้อยเท่าเลย ซื้อสไตล์ฟินอมสามดาวบอกยายไม่รักมีเห็นคนขายเยอะพันหนึ่งแปดร้อยคุ้มไปเยอะ เชื่อหมีเลยอ่ะหมีแนะนำลองดูแล้วชีวิตจะดีโคตร อ่ะแล้วเจอกันนะครับ